เวลา ปริภูมิ ความเป็นจริง มันเป็นมากกว่าเส้นตรง มันคือปริซึมแห่งความเป็นไปได้ไร้สิ้นสุด ทุกสิ่งที่เราเลือกอาจแตกแขนงไปเป็นความจริงอันไร้จำกัด และสร้างโลกคู่ขนานขึ้นจากโลกที่เรารู้จัก ข้าคืออินเตอร์ ผู้นำทางพวกเจ้าผ่านความเป็นจริงใหม่เหล่านี้ ตามข้ามา แล้วตริตรองกับคำถาม สมมุติว่า
ในตอนนั้นเองกิฟก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังลั่นออกมา
ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยมีใครอยู่ไหมที่ไม่ใช่พวกนี้
โอ้โหชัดเจน
มา
จะพวกทหารโรมันพวกนี้จับเด็กผู้หญิงมาขังกรงไว้แบบนี้ได้ยังไง และด้วยจิตวิญญาณแห่งผู้กล้า กิฟจะต้องช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนนี้ให้ได้ แต่ก็ต้องเข้าไปอย่างปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นกิฟขอต่อเท้าลอยออกไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะ และโชคดีเหมือนกันนะคะ ดูเหมือนว่าพวกทหารโรมันจะยังฝึก skill การยิงธนูไม่เสร็จ ก็เลยไม่มีใครมีธนูสักอันน่ะแล้วกิฟก็ลักลอบเข้ามาในกรงได้สำเร็จ
พี่เป็นใครคะ พี่มาช่วยหนูเหรอ
ใช่แล้ว พี่ชื่อ Gibpuri เป็นผู้กล้าสาวที่จะมาช่วยหนูออกจากที่นี่เอง ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ว่าแต่น้องคนนี้น่าคุ้นๆแฮะ เอาเป็นว่ากิฟยืนคุยกันเพื่อถามข้อมูล เด็กผู้หญิงตรงหน้ากิฟชื่อ Draki Kona เป็นนักผจญภัยเผ่าพันธุ์มังกร ที่ถูกพวกทหารโรมันจับตัวเอาไว้ เพื่อเป็นเครื่องบรรณาการให้กับอาณาจักรที่อยู่ข้างๆ เป็นไงล่ะ สมกับเป็นโลกแฟนตาซี มีเผ่ามังกรด้วย อยากจะได้น้องเขาเข้าตีจังเลยนะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องจัดการกับสถานการณ์ตรงหน้าซะก่อน แต่ยังไงซะกรงนี้ก็แน่นหนามาก ดูเหมือนพวกเขาจะเข้ามาในกรงไม่ได้นะคะ ก็ปลอดภัยอยู่แหละเนาะ
แล้วเราจะออกไปยังไงอะคะ
เออ
One eternity later.